คุณกำลังดื่มน้ำผิดวิธีอยู่หรือเปล่า วันนี้ค่ะ มาบอกวิธีการดื่มน้ำให้ถูกต้องหรือว่าการดื่มน้ำให้เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายมนุษย์เรานะคะ ร่างกายมนุษย์ค่ะ มีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดตามเซลล์ต่างๆของร่างกาย หรือว่าตามอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยค่ะ มีความต้องการน้ำมากๆนะคะ และที่สำคัญคือสมองของเราเนี่ยค่ะ สามารถ มีน้ำอยู่ในเป็นส่วนประกอบในนั้นนะคะ มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่รู้วิธีการดื่มน้ำที่ถูกต้อง ยังไม่รู้วิธีการดื่มน้ำที่พอดีกับความต้องการของร่างกายของตัวเองเนี่ยค่ะ ก็อาจจะทำให้ร่างกายขาดน้ำหรือว่ามีสุขภาพที่ไม่ดีได้นะคะ วันนี้สูตรง่ายๆเลยค่ะ ก็คือการที่นำน้ำหนักตัวของตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ มาคูณด้วย สามสิบสาม และหารด้วย หนึ่งพัน นะคะ อย่างเช่น น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม คูณด้วย สามสิบสาม หารด้วย หนึ่งพัน จะได้ผลออกมาที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่แปดห้า ลิตรนะคะ และ ก็ดื่มประมาณที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อวันนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่น้ำหนักตัวมากกว่านี้ เช่น หกสิบ กิโลกรัม คุณก็เอา หกสิบ กิโล คูณด้วย สามสิบสาม หารด้วย หนึ่งพัน นะคะ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้าแปด ลิตร หรือทานหรือดื่มน้ำเนี่ยประมาณ สอง ลิตรต่อวันนั่นเองค่ะ และสำหรับคนที่อ้วนหรือว่าท้วมหน่อยมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ก็ใช้ หนึ่งร้อย คูณด้วย สามสิบสาม เช่นกันค่ะ และหารด้วยพันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม ลิตร หรือว่าดื่มน้ำที่ สาม ลิตรต่อวันนั่นเองค่ะ ใครที่ยังดื่มน้ำน้อยเกินไปนะคะ ก็ลองปรับมาใช้สูตรนี้ได้ เพื่อที่จะมีร่างกายที่ได้น้ำอย่างพอดีนั่นเองค่ะ ร่างกายก็จะไม่ขาดน้ำนะคะ วันนี้คุณดื่มน้ำกี่ลิตรกันบ้างคะ ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์กันได้เลยค่ะ คุณนกอยากรู้ว่าคุณน่ะดื่มน้ำถูกวิธีหรือเปล่านะคะ ลองคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะคะ